สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแมนยู Channel ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเกมIdentity V กันอีกแล้วนะครับทุกคน เราจะมาทดสอบฝีมือว่าเราไม่คล่องตัวของ เรียกว่าอะไรนะ ตัวนักปรุงน้ำหอมอะเราอยากจะรู้ว่าตัวนักปรุงน้ำหอมอะ ว่าเราไม่เคยเล่นนักปรุงน้ำหอมเลยนะ จริงๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นให้ทุกคนดูกัน แล้วก็ ตลอดที่ผ่านมาแหละที่เราไม่เคยเล่นนักปรุงน้ำหอมมาเลยนะ แต่ว่าครั้งนี้ซื้อมาแบบถาวรเลย แต่ก็ครั้งอะไรนะ ครั้งก่อนอะผมไม่เคยซื้อตัวนักปรุงน้ำหอมเลยเว้ย คือซื้อแต่ตัวอื่นอะนักปรุงน้ำหอมสมัยแต่ก่อนก็คือเอาไปเฉยๆนั่นแหละ มันเปลืองเงินอะไรซื้อ hunter อย่างอื่นดีกว่าอะไรเนาะ แต่ก่อนนี่จะชอบเก็บเงินซื้อเกอิชา แต่เดี๋ยวนี้มันโดน nerf ก็ไม่มีใครค่อยซื้อแล้ว โอเค เราจะไปลองทดสอบฝีมือกัน สัก เดี๋ยวเราไปเล่นสักสองรอบสองตากันเลยนะครับ บาย โอเค รอบนี้เราจะมาเล่นเป็นนักปรุงน้ำหอมนะครับ ชมรมการกดเมื่อ เก๋ เราจัดเป็น perk ถ้าปั่นถอดรหัสเครื่องเสร็จแล้วเราล้มอยู่เนี่ย เราสามารถลุกได้อย่างกระทันหัน ถ้าเพื่อนปั่นเสร็จแล้วเราล้มพอดีฆาตกรตีเราล้ม แล้วเครื่องมันปั่นเสร็จทุกเครื่อง แล้วมันสามารถเปิดประตูออกจาก map ได้นะก็คือผมจะลุกนะครับ แล้วก็จะสามารถวิ่งไวด้วย โอ้ยจ้าเสียดายเมื่อกี้ลืมกดอัดไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย รอบหน้าเดี๋ยวค่อยซื้อกับฆาตกรรอบไหนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่คือมันแบบ คือเมื่อกี้ไม่ได้กดอัดทุกคน มันเป็นความผิดของฉันเอง โอ้ยจ้าจ้าจ้า จะรีบไปอย่างนี้แหละ ยกเลิกสิ่ง หรือซิง โอเคอุ้ยอุ้ยฆาตกรฆาตกร ฆาตกรมาแล้ว เราอยากเปิดกล่อง เกชาโอ้โห ตานี่แดงก่ำมาเลยจ้า โอ้โห เราสามารถลงได้แล้วใช่ไหม ออกพอดี ถึงเกย์ชาจะตาแดงฉันก็ชนะอยู่ดีนะจ๊ะ นี่ครั้งแรกมันอาจจะฟุกก็ได้ทุกคนครั้งแรกมันอาจจะฟุกก็ได้ไปรอบต่อไปเลยครับไปรอบ พอดีเลยมาพอดีเลยจ้าทุกคนเฮ้ยเปลี่ยนแบบแล้วหมู่บ้านริมทะเลสาบแต่ไงเราก็ต้องเล่น เร่รันจวนนะครับก็คือ นักปรุงน้ำหอม นี่โหครั้งนี้แมรี่เลยเหรอครับ รอบนี้มีเป็นคนสวนหญิงตาบอดแล้วก็เป็นตัวเรานะครับก็จะเป็นนักปรุงน้ำหอมแล้วก็เป็นนักโทษอ้าวหญิงตาบอดได้เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้ว อะไรวะคนขายของเล่น บางคนอาจจะเปลี่ยนบางคนอาจจะไม่เปลี่ยนเนาะ ก็แล้ว โอ้ นึกว่าจะไม่ไปนึกว่าเน็ตค้างแต่ที่ไหนได้คือลืมโหลด เออเออเออลล เออเออลล ครั้งนี้กดอัดยัง กดแล้วใช่ไหมถ้าลืมกดอัดเหมือนเมื่อกี้นาทีหายเลยนะครับทุกคน คนเรามันก็เป็นอย่างนี้กันแหละหลงลืมมันเป็นความผิดพลาดมันแบบเราก็ผิดพลาดกันได้เนาะ <laughs> มันก็ผิดพลาดกันได้อะ โอเคก็มาอยู่ในแบบหมู่บ้านริมทะเลสาบเดี๋ยวเราจะขึ้นไปปั่นเครื่องข้างบนเรือ อะไรล่องแก่งเรือวันนี้ นัก ฉันขอตั้งชื่อให้ผู้หญิงคนนี้ว่าเร่ลันจวนก็แล้วกันนะ วันนี้หนูเร่ลันจวนจะพาทุกคนนะคะขึ้นไปปั่นไฟข้างบนค่ะ เสียง แบบอันนี้เป็นเสียง ต่างนี้แหละเสียงระวังคนไม่คมนะจ๊ะ ไม่เป็นไรอ้าวโดนแบนไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูก็มีพี่ชายครบ คือโชเร เอาปั่นได้แล้วปั่นไป เอาอยู่ดีๆ อะไรอ่ะ นักโทษได้จุ๊บฆาตกร รอบนี้น่าจะเป็นเกชาของเรานะครับ โอ๊ยอะไรอ่ะ ที่สมอนฉันถูกล่าไปแล้วจ้า หนีก้อนไปปั่นไฟก่อน เสียน้ำหอมไปอันนึงแล้วเนี่ย วิตกกังวล นี่เครื่องนี้ เดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องนี้กันมาดูกันว่ามีคนปั่นเครื่องนี้ยัง เน้นมากจ้าเน้นแต่ปั่นเน้นแต่ออก แรกนะ เพื่อน7 2 ดี 2 2 2ไปเลยจ้า อุ้ยเครื่องนึงได้ อีกเครื่องนึงเพื่อนปั่นได้63%แล้วนะแต่เครื่องนี้ได้ประมาณ46เดี๋ยวก็จะเสร็จละ เราต้องรีบปั่นทุกคนรีบปั่นรีบออก เอา79แล้วเหรอ เรา63นะจ๊ะ รอบนี้อยากโดนตีจังเลยอยากจุกอะอยากจุกอะ รอบนี้เดี๋ยวเรารอจุดนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เรารอจุด เดี๋ยวเราต้องรอจุดเครื่องนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดประตูฝั่งนั้นให้มุกกลับไปเปิดประตูฝั่งนั้นให้นะ แสดงว่าเพื่อนกำลังจู๊กให้เนี่ยโอ้ นี่เลย เอาฟูล่าได้สลับ skill แล้ว เราต้องระวังตัวให้มั่น จับความสั่นให้ดี เอาเพื่อนเปิดประตูให้อยู่ ขอบคุณมากนะอีฟ เธอเป็นเพื่อนที่ฉันรักมากที่สุดไม่มีปัญหา น่าเร่รันจวนอ้าวสวัสดีจ้านักโทษ แล้วคนขายของเล่นนะคะไปไหน โย่มันมาแล้วว้าวว้าว รีบออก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  อ้าวโหเฮ้มาว้าย ไม่ออกยังไง ออกเลย วิเกชาตาแดงถ้าไม่ออกก็คือโดนตีแล้วตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนก่อน โอ้โห อุ้ยผู้หญิงคนนี้ อุ๊ยออกแล้วออกแล้ว จะมาทำไม ตายตายแน่ เชื่อดิคนนี้ตาย ตายตายตายไหม อุ้ยตายคนนี้ตาย เฮ้ยไม่เป็นไร อ้าวยอมแพ้แล้ว เกชายังเก็บสักคนไม่ได้เลยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราต้อง อีกสักตาไหมอีกสักตาหนึ่งใช่ปะเพราะว่าไอ้รอบแรกอะเราไม่ได้อัดวิดีโอให้ดู ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวต่อรอบสองนะจ๊ะลูก
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้
โอเค ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นอีกเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับ
บ๊ายบาย
ถ้าอยาก
บ๊ายบายบ๊ายบายไปก่อนนะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เร็ว บาย